สวัสดีเพื่อนๆ มื้อเย็น ไม่ได้ทำเองนะ ลูกทำ แล้วก็เอามาให้แล้วก็อุ่นเอา เป็นเอ่อ หมู ขาหมู ต้ม เอ่อ เบียร์ อบเบียร์ เขาต้มใส่เบียร์นะ เวลาเขาอบแบบนี้แหละ ทำแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ตู้อบ ใช้เวลานานไฟอ่อนๆ แล้วก็ใส่เบียร์ลงไป เอามาให้แม่ แม่ก็อุ่นกินเนาะ ก็ซอสกับน้ำที่เขาต้มนั่นแหละ เอามาเทราดก่อนจะอุ่น อันนี้ข้าวโพดอบเนยนะ ก็เขานั่นแหละทำมาแล้วก็เอามาให้แม่ แล้วก็ย่างฮอทดอกมาให้ แล้วก็ต้องมาอุ่นหน่อย อุ่นให้มันร้อน
กินน้ำมะพร้าว
เรียบร้อยแล้ว อุ่นในเอ่อเตาอบ สี่สิบนาทีนะ อุณหภูมิสองร้อย ได้เวลาชิม Varsågod.
Mm. Mm. <laughs>
Mm.
Very good.
Jag måste smaka den. หมูอบหวะเอ้ย หมูอบเบียร์
Mm.
โอเค
Good.
คนชิมบอกอร่อยใช้ได้